สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV วันนี้ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับยังคงต้องอัปเดตเส้นทางของพายุโซนร้อนฮีโกสซึ่งเป็นพายุลูกที่เจ็ดประจำฤดูพายุปีนี้นะครับแม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เข้าประเทศไทยโดยตรงนะครับแต่อิทธิพลของมันจะส่งผลกับประเทศไทยทางอ้อมครับจะส่งผลทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ ไปจนถึงช่วงของ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับและล่าสุดนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยได้ออกประกาศเตือนนะครับสำหรับพายุลูกนี้ผลกระทบของมันจะส่งผลทางพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นต้องฟังนะครับว่าจังหวัดไหนบ้างที่จะต้องเฝ้าระวังนับจากนี้ครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่าเวลานี้พายุลูกนี้เคลื่อนตัวอยู่ในบริเวณของทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับด้วยความเร็วลมประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้งของจีนตอนใต้ในช่วง สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนะครับพายุนี้อยู่ห่างจากเกาะฮ่องกงประเทศจีนไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับนอกจากนี้ปัจจัยที่จะก่อให้เกิดฝนจากอิทธิพลของพายุลูกนี้นะครับก็จะส่งผลกับพื้นที่บริเวณประเทศไทยครับโดยเฉพาะร่องฝนนะครับที่พาดผ่านอยู่บริเวณพื้นที่พม่าลาวเวียดนามนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนนั้นจะมีกำลังแรงขึ้นและก็พาดผ่านบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนและก็เข้าสู่พายุนะครับก็จะทำให้พื้นที่บริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานมีฝนตกหนักนะครับขณะที่อีกหนึ่งปัจจัยนั่นก็คือมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมพื้นที่ทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับก็ทำให้พื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนกลางภาคเหนือตอนล่างรวมถึงอีสานตอนล่างก็จะได้รับอิทธิพลจากเมฆที่ยกตัวก่อตัวจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับแต่เมื่อดูในภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ส่งผลทำให้พื้นที่ประเทศไทยมีฝนตกหนักในช่วงของ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้โดยกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่าภาคเหนือทุกจังหวัดครับส่วนพื้นที่ทางด้านภาคอีสานครับก็มีจังหวัดที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับการเตือนพายุลูกนี้โดยพื้นที่ทางด้านภาคอีสานครับมีพื้นที่เสี่ยงครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกครับก็มีพื้นที่จังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับส่วนพื้นที่ภาคกลางนะครับได้แก่พื้นที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ และจากการตรวจสอบแบบจำลองสภาพอากาศหรือว่าโมเดลการคาดการณ์เส้นทางของพายุต่างๆนะครับก็จะเคลื่อนขึ้นไปบริเวณของพื้นที่ทางด้านจีนแล้วนะครับก็จะกดต่ำลงมาอยู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านเวียดนามลาวครับลักษณะที่ส่งผลกระทบของประเทศไทยนะครับในช่วงนั้นก็จะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับขณะที่ร่องฝนที่พาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานครับเมื่อรวมกับพายุก็จะทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับมาดูการคาดการณ์จากแบบจำลองสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือว่าวับรอมโมเดลนะครับที่คาดการณ์เอาไว้ว่าจะเกิดฝนตกหนักในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมเช่นเดียวกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแต่ว่าวับรอมโมเดลนั้นก็จะโฟกัสพื้นที่ได้แคบกว่านะครับแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ที่จะเกิดฝนตกหนักนั่นก็คือพื้นที่บริเวณภาคเหนือกับพื้นที่ภาคอีสานครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้มากกว่าและที่น่าสนใจนะครับก็คือจะเป็นพื้นที่เดิมๆที่เคยเกิดอุทกภัยก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดพะเยารวมถึงทางด้านฝั่งอีสานนะครับอุดรธานีจังหวัดเลยจังหวัดนครพนมจังหวัดหนองคายเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะได้ฝนในรอบนี้มากกว่าพื้นที่อื่นนะครับจากการตรวจสอบแบบจำลองวับรอมโมเดลก็จะเห็นนะครับว่ากลุ่มฝนที่ปกคลุมนะครับเป็นพื้นที่สีเหลืองส้มๆเข้มๆหมายถึงกลุ่มฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักมากโดยเฉพาะจังหวัดน่านมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าในรอบนี้จะเห็นว่ากลุ่มฝนนี้ปกคลุมทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาจังหวัดน่านมีฝนตกอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้น้ำเพิ่มมากกว่าทีนี้มาโฟกัสดูกันในพื้นที่นะครับว่ามีอำเภอใดบ้างไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แม่จริมอำเภอปัวอำเภอท่าวังผาอำเภอเมืองอำเภอเวียงสาอำเภอนาน้อยนะครับเป็นพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักมากนะครับนอกจากนี้ไล่ขึ้นไปครับมีที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับพื้นที่ขุนตาลจังหวัดเชียงรายครับพื้นที่จังหวัดน่านก็มีที่นาน้อยด้วยนะครับนอกจากนี้ที่บ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพื้นที่อำเภอแม่จริมครับมีฝนตกหนักได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคเหนือครับกรมอุตุนิยมวิทยาให้ไว้ทุกจังหวัดครับว่ามีฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เฝ้าระวังแต่ถ้ามาดูทางโซนอีสานครับก็จะเห็นว่าพื้นที่จังหวัดเสี่ยงจะมีที่น้ำโสมอุดรธานีอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับนอกจากนี้ก็มีพื้นที่กิ่งอำเภอเฝ้าไร่หนองคายครับแล้วก็พื้นที่โซ่พิสัยบึงกาฬพื้นที่อำเภอเพ็ญอุดรธานีพื้นที่วานรนิวาสสกลนครพื้นที่นาทมจังหวัดนครพนมครับพื้นที่จังหวัดนครพนมครับที่อำเภอธาตุพนมครับนอกจากนี้ก็มีที่กุดบากสกลนครและพื้นที่เมืองสกลนครก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้เหมือนกันครับไปดูช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันบ้างก็จะเป็นพื้นที่จังหวัดเดิมนะครับก็จะเห็นว่าจังหวัดน่านมีสีแดงเข้มปกคลุมทั้งจังหวัดเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีในพื้นที่ของ จังหวัดอุตรดิตถ์ก็มีฝนครอบคลุมด้วยเหมือนกันและฝนก็จะไล่ขึ้นไปทางเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้นจะมีปกคลุมเขียวๆนะครับแล้วก็จะมีสีส้มเข้มจะอยู่ในจุดบริเวณของพื้นที่โฟกัสกันนั่นก็คือพื้นที่ของ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็ให้ครอบคลุมหมดเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ของจังหวัดเชียงรายด้วยแล้วก็มีทางด้านฝั่งตะวันตกครับแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักเหมือนกันแต่ว่าทางภาคอีสานนั้นฝนก็จะกระจายกันไปนะครับยังมีฝนปกคลุมอยู่แต่โซนฝนที่ตกหนักๆเนี่ยก็จะเน้นไปทางภาคตะวันออกจันทบุรีตราดรวมถึงจังหวัดปราจีนบุรีครับ คุณผู้ชมครับสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังสำหรับเส้นทางของพายุนะครับแม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าพายุนั้นจะไม่ได้เข้ามาบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยครับแต่อิทธิพลรัศมีนำของมันหรือว่าการสลายตัวที่กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยก็จะค่อยๆแทรกซึมลงมานะครับและจากประสบการณ์เส้นทางของพายุในแต่ละลูกที่บอกว่าไม่เข้าไทยเนี่ยก็จะมาที่ไทยทุกๆ ครั้งนะครับอย่างเช่นซินลากูเนี่ยก็มาสลายบริเวณของพื้นที่จังหวัดน่านเคลื่อนตัวมาอยู่บริเวณของจังหวัดน่านด้วยเหมือนกันนะครับรวมถึงพายุลูกก่อนๆหน้านี้ในปีที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดน่านที่เจอกับพายุวิภาพายุโพดุลนะครับนอกจากนี้ทางภาคอีสานก็มีความเสี่ยงเหมือนกันโดยเฉพาะบริเวณขอบๆของประเทศที่ติดกับลาวติดกับเวียดนามครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ยังคงต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดครับแล้วก็หมั่นตรวจสอบปริมาณน้ำฝนครับสำหรับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็สามารถที่จะยกของขึ้นที่สูงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันไว้ได้ทันทีนะครับและนี่คือการพยากรณ์อากาศจาก ittipat LiveTV ในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ